สวัสดีครับไทยครับ
สวัสดีครับ Khunpol ครับ
สวัสดีครับเน็กครับ
สวัสดีครับ Peemwasu ครับ สวัสดีครับฮาร์ทครับ
สวัสดีครับ Phutatchai ครับ
สวัสดีครับจังทีครับ
สวัสดีครับคอปเปอร์ครับ
สวัสดีครับอลันครับ เหมือนกันครับมากๆเลยครับพวกผมรอวันนี้มา 2 เดือนแล้วครับ โอเคครับแล้วก็ นี่ก็เป็น stage แรกของพวกเราด้วยที่เราจะมา
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลย
เหรอ
ไม่ไม่ไม่เรื่องไหนเรามางานบอลสานสัมพันธ์แล้วนะครับผมก็เรามาซาวเสียงหน่อยไหมจั๋ง
สาวเสียงกันก่อนสาวเสียงกันก่อนอันไหนไหนไหนใครเชียร์จุฬาบ้าง อันนี้เดี๋ยวน้อยใจไหนใครธรรมศาสตร์บ้างใครธรรมศาสตร์ ไหนๆเราก็มางาน CHULABAKABEGINS นะครับผม คุณนะครับคุณนะครับคุณนะครับ คุณพี่ฮาร์ทนะครับคุณ อันนี้อยู่ทีมไหนครับเนี่ยอยู่เชียร์ทีมไหนหรือเปล่าชงมาขนาดนี้ผมพูดเลยแน่นอนผมเชียร์ จุฬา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  จุฬาทั้งใจครับผม
เมื่อกี้มีพายกระซิบมาครับหนุ่มหนุ่มมอทอคนนึงเขาก็น่าจะอยากพูดเลยใช่ไหมครับโกโตะครับ
คนเดียวด้วย
มอทอหนึ่งเดียวในนี้
สีส้มน้ำใจ
เอ้ย อ่ะก่อนอื่นเราขายของกันก่อนเดี๋ยวก็
ใช่นะฮะ
สวัสดีครับเอเอครับ สวัสดีครับคอปเปอร์ครับ
สวัสดีครับฮาร์ทครับ
สวัสดีครับ Khunpol ครับ
แย่งหมดค่ะ ไอ้จ่างงงแล้วไอ้จ่างงงแล้ว
สวัสดีครับ Phutatchai ครับ
สวัสดีครับจังทีครับ
สวัสดีครับมาร์คครับ สวัสดีครับเน็กครับ
สวัสดีครับ Jinwook ครับ
สวัสดีครับอลันครับ
ยั่งยืนแล้วมันจะอยู่สืบไปในอนาคตครับผม
ถูกอันนี้คือข้อมูลเป๊ะของพิธีกรนะ
ใช่พี่วีต้องเปิดอ่านอยู่เลยนี่ไม่ต้องแล้วโพยไม่ต้องเลย
ค่ะ
เก่งมาก อ่ะทีนี้เราเห็นตัวแทนของฝั่งจุฬาไปแล้วเรามี 4 คนอยู่ในบัสใช่ไหม
ใช่
ธรรมศาสตร์เราก็มี
ใช่
ธรรมศาสตร์เราก็มี
เดี๋ยวนะซึ่งก็มีกำลังใจจากธรรมศาสตร์มาให้ด้วย
เออจริงๆแล้ว
ค่ะ
ฝั่งจุฬาก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเช่นเดียวกัน ไม่ต้องเหงาไม่ต้องเหงานะใครเอ่ย
ผมเองครับผมเองครับ
โอเค
ครับผมก็จริงๆวันนี้ รู้อยู่แล้วว่าถ้ามาก็ต้องเหงานะแต่ว่าเนี่ยพวกเขามากัน4คนผมมาเป็น F4 มาเป็นพระเอกเลยครับ แต่ พระเอกตัวจริงต้องฉายเดี่ยวครับทุกคน
พระเอกตัวจริงต้องฉายเดี่ยว Phutatchai บอก Phutatchai อยู่คณะอะไรปีอะไรครับ
อยู่ PP อินเตอร์ปี2ครับ
ปีสองปีสอง
ส่วนใหญ่ปี2เยอะเนาะ
ใช่ใช่ปีหนึ่งปีสองเนาะอ่ะและ
ได้ยินว่าฝั่งจุฬามา4คน
ค่ะ
และนี่อยู่ในเขาเรียกว่าเป็น area ของเรา
ค่ะ
เราก็ต้องรับแขกนิดนึงใช่ไหม
ครับ
คุณมีของขวัญอะไรจะมอบให้กับ Phutatchai เขาในฐานะ
นักเลง
มีอะไรมาแลกไหม
เออ
เอาอะไรมาแลกก็ยอม
พูดเลยนะพูดเลยนะ เต้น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 
อันนั้นอย่า
ลำลำลำมานิดนึง ลำลำลำ
ขอ
ลูกพี่ยง
มี beat ด้วยเหรอ beat ไง
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ เอาใหม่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  ตึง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  ของปากของคอนี่ครับผมเสื้อ
จะรักษาไว้อย่างดีครับถ้าว่างเราไปดูได้ครับผมครับแล้วก็ ฝากเพลงสักหน่อยได้ไหมครับผม
ครับผมก็ไหนๆเราก็มาทั้งทีนะครับเราก็ขอฝากเพลงพวกเรานะครับเพลงแรกที่เราโชว์ไปนะครับก็คือเพลงเดบิวต์พวกเรานะฮะ Because of You I Shine นะครับผมแล้วก็เพลงที่เราโชว์ไปล่าสุดเมื่อกี้นะครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดพวกเรานะครับชื่อเพลงว่า Watch Your Step นะครับถ้าใครไม่รู้ว่าฟังที่ไหนนะครับไปฟังได้ที่ TadaLabels ครับ สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
ครับฝากได้ครับผมครับ
ครับผม
โอเคครับ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปจริงๆแล้ว ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนดีกว่า
มาฮะเดี๋ยวปกติยืนกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ได้เลย
ได้ครับผมพี่วีกับต่อยอนซ้ายขวา
ได้ครับผม
เชิญครับเชิญครับ
โอเค
เดี๋ยวแบบสองแบบนะฮะแบบแรกคือมีวีกับต่อยอนแบบที่สองไม่มีนะครับ